สวัสดีครับ นี่ก็เหลืออีกเพียงแค่ 1 สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะฮะ ก่อนที่Google Photo นะฮะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ไม่ฟรีแล้วนะฮะก็คือที่ไม่ฟรีเนี่ยก็คือเขาจะคิดพื้นที่รูปต่างๆนะที่เราถ่ายด้วยมือถือรวมทั้งวิดีโอด้วยนะฮะจริงๆรูปไม่เท่าไหร่อะแต่จะหนักที่วิดีโอนะฮะ รูปต่างๆนี่นะฮะมันจะไปกินพื้นที่เนี่ยคิดรวมกับ Google Drive ที่เขาให้พวกเราใช้เนี่ย Account ฟรีนะฮะเขาให้คนละ 15 จิกะไบต์นะฮะ 15 จิกะไบต์นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Account แบบจ่ายตังก็แล้วแต่นะของใครก็บางคนก็มี100จิกะไบต์บางคนก็ 200นะแต่ว่าที่เขาให้ฟรีเนี่ยคือ 15 จิกะไบต์คราวนี้ถ้าเกิดเราอัปโหลด Google Photo เนี่ยนะฮะถ่ายรูปแล้วมันอัปโหลดขึ้นไปเองอัตโนมัติเนี่ย มันเต็มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันจะกระทบกระเทือนกันทุกแอปเลยนะฮะมันจะทำให้เราไม่สามารถรับอีเมลได้นะอีเมลเราฝรั่งหรือเพื่อนๆเราหรือว่าบริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อีเมลมาหาเราปั๊บมันก็จะเด้งกลับมาไม่ถึงเรานะฮะเราก็ไม่รู้ว่ามีงานอะไรเข้ามาบ้างนะฮะ บางทีอาจจะทำให้กระทบกับ การทำงานของเราได้นะเพราะฉะนั้น เราต้องอย่าให้มันเต็มนะที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพราะว่าเมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ พื้นที่การใช้ใน Google Drive ของผมเนี่ยนะฮะขึ้นเร็วมากนะฮะจากเดิมที่อยู่ประมาณราวๆรวมกันประมาณ 30 กว่าจิกะไบต์นะฮะเพียงแค่อาทิตย์เดียวนะขึ้นมาเป็น 40 กว่า 50 จิกะไบต์เลยนะอาทิตย์เดียวนี่ขึ้นมา 20 จิกะไบต์ซึ่งเร็วมาก สาเหตุเนี่ยผมไปค้นพบมามันเป็นเพราะว่ามันอัปโหลดนะฮะ วิดีโอกับภาพถ่ายของเราเนี่ยเป็นแบบ Original Quality นะฮะมันเลยทำให้เราเต็มมากเพราะว่าผมเวลาถ่ายเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วผมถ่ายวิดีโอเยอะมากนะเวลาเจออะไรผมก็ถ่ายแหลกถ่ายเป็นแบบ 4K นะ ไฟล์แบบ 4K เนี่ยโอ้โห ไฟล์หนึ่งเป็นล่อกันเป็นหลายร้อยเมกะไบต์บางไฟล์เนี่ยถ้าเกิดถ่ายไป 2-3 นาทีเนี่ยเป็นจิกะไบต์เลยนะฮะมันใหญ่มากนะครับเวลามันโหลดขึ้นไปปั๊บ มันก็กินพื้นที่เราไปเต็มๆเลยแป๊บเดียวพื้นที่หายไปเลย 20 จิกะไบต์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพื้นที่ฟรีก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะเจ๊งไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไปซื้อเป็นแบบพื้นที่เนี่ย100 จิกะไบต์เพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออยู่อีกสักพักก็มีเวลามาปรับแก้ทันก็เลยจะมาทำคลิปเนี่ยฮะแนะนำวิธีการแก้ไขนะฮะว่าทำยังไงนะครับเวลาพื้นที่เราจะเต็มแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงก็มาดูกันในคลิปนี้ครับ โอเคก็เริ่มแรกเลยนะฮะเราไปดูใน Google Photo ของเราเนี่ยนะครับซึ่ง ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับผมบอกเลยว่ามันจะมีอะไรแปลกๆเนี่ยเยอะมากซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่เคยไปดูเลยนะเราเซตไว้ครั้งแรกครั้งเดียวตอนซื้อเครื่องมานะฮะว่าให้เซตภาพเนี่ยเป็นแบบ High Quality นะฮะแล้วมันจะไม่กินพื้นที่เราแต่ว่า เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะกระเด้งไปเป็น Original Quality อัตโนมัติเลยนะฮะโดยที่มือเราไม่ได้ไปโดนเลยนะฮะไม่เคยไปยุ่งมันหลายครั้งแล้วผมก็ เปลี่ยนกลับมานะสักพักหนึ่งมันก็เด้งกลับไปใหม่นะฮะอยู่หลายครั้งคิดว่าคงเป็นบั๊กนะฮะหรือเป็นทาง Google เขาส่งสัญญาณมา ก่อนที่จะถึงกำหนดนะฮะว่าถ้าเกิดพื้นที่มันเกือบเต็มเนี่ยจะรู้สึกเดือดร้อนยังไงนะฮะใครที่ มีเงินเยอะนะฮะก็อาจจะไปซื้อพื้นที่เพิ่มเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรไปซื้อพื้นที่เพิ่มมาเป็น200 จิกะไบต์ก็ได้หรือ100 จิกะไบต์ก็ได้นะฮะหรือ2 เทราไบต์เลยก็ได้นะฮะ ก็แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากที่จะไปซื้อพื้นที่หรือจ่ายรายเดือนให้ทาง Google นะฮะก็เรามาดูกันตรงนี้ฮะมันมีวิธีแก้อยู่หลายแบบด้วยกันนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำทีละอย่างก่อนนะอย่างแรกก็คือไปเคลียร์ไอ้สิ่งที่มันไม่จำเป็นนะหรือสิ่งที่มันอัปโหลดขึ้นไป backup โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีพวก วิดีโอใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ภาพใหญ่ๆจริงๆภาพไม่ค่อยกินเท่าไหร่ส่วนมากเน้นหนักคือวิดีโอใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ไอ้พวก Gmail นะฮะ Gmail บางที ผ่านไปเป็น5ปี10ปีนี้เราไม่เคยลบ Gmail เลยนะฮะบางทีไอ้ Gmail ที่มันมีไฟล์แนบใหญ่ๆเนี่ยหลายๆไฟล์มันก็เยอะเหมือนกันนะฮะโอเควันนี้ผมก็จะไปแนะนำวิธีครับเดี๋ยวไปเจอในหน้าจอคอมครับ นี่นะฮะก็มาเปิดคอมพิวเตอร์กันนะฮะ เข้ามาที่ Google Photos นะฮะก็คือ photos.google.com นะฮะเริ่มแรกผมก็จะทำบนคอมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำให้ดูบนมือถือนะฮะโอเคแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ เราก็มาตรงที่เป็นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ settings ตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ที่เดิมผมบอกว่าให้ตั้งเป็น high quality ไว้แล้วมันจะไม่กินพื้นที่เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้จนถึงแค่ 1 มิถุนายน 2021 เท่านั้นนะฮะนี่ก็เหลืออีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเด้งกลับมาเป็นตรงนี้เนี่ยโอ้โหหลายครั้งมากนะฮะผมจะต้องคอยดึงกลับมานะแต่ว่าพอดึงกลับมาเสร็จปั๊บนะฮะ มันก็ กินพื้นที่เราไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกินพื้นที่เราไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยที่ทำได้ก็คือมาตรงนี้นะฮะเช็คดูว่าของเรายังเป็น High Quality อยู่หรือเปล่าซึ่งหลังจากวันที่1มิถุนายน 2021 ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมก็ยังคงใช้ High Quality อยู่นะฮะเพราะว่ารูปภาพก็ให้มันกินไปเต็มที่เลยแต่ว่าวิดีโอนะฮะเรื่องของวิดีโอเนี่ยผมจะไม่สำรองทุกวิดีโอที่เราถ่ายบน Google Photo แล้วเพราะว่าบางวิดีโอเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะฮะเราถ่ายเล่นๆนะมันไม่ได้สวยงามอะไรนะเราถ่ายเพลินๆถ้าเกิดทุกอย่างมาเก็บบน Google Photo เรานะฮะอาทิตย์เดียวเต็มหมดฮะก็ไม่ต้องใช้งานกันพอดีนะต้องไปเสียเงินเพิ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของวิดีโอเนี่ยผมจะ เก็บเฉพาะวิดีโอที่เรา จงใจถ่ายแล้วเอามาตัดต่อเรียบร้อยแล้วสวยแล้วนะฮะค่อยไปเก็บไว้ใน ถ้าเกิดจะแชร์ให้คนอื่นดูก็ไปเก็บไว้ใน YouTube นะฮะพื้นที่ยังฟรีไม่อั้นอยู่นะครับแต่ว่าต้องเก็บเป็นแบบ Public นะฮะก็คือแชร์ให้ชาวบ้านให้ญาติๆดูนะฮะ เราจะทำเป็นอย่างนั้นมากกว่านะฮะเราจะไม่มาให้มัน อัปโหลดอัตโนมัตินะหรือ backup อัตโนมัติบน Google Photo แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันนี้นะฮะเรื่องของวิดีโอนี่นะครับ เมื่อก่อนนี้นะฮะทาง Google Photo เนี่ยเขาจะมี option ให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเลือก backup เฉพาะรูป หรือ backup เฉพาะวิดีโอ หรือ backup ทั้งรูปทั้งวิดีโอเลย ที่ผมวางแผนไว้สัก 2-3 เดือนก่อนเนี่ย พอ 1 มิถุนาปั๊บผมจะ backup เฉพาะรูปนะครับวิดีโอไม่ backup แต่ว่าปัจจุบันนี้นะเหลืออีกอาทิตย์เดียวนะฮะทาง Google นี่เอา option นั้นออกไปเรียบร้อยแล้วไม่สามารถทำได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะ back หมดเลย ทั้งรูปทั้งวิดีโอ เพราะฉะนั้นผมก็ไปคิดค้นวิธีแก้มาให้แล้วครับว่าจะทำยังไงนะฮะโอเคตามไปดูบนหน้าจอคอมนะครับ ก็กลับมาที่หน้าจอคอมนะฮะแล้วให้ไปที่ Google One สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้านะให้พิมพ์คำว่า one เข้าไปนะฮะ one.google.com เข้าไปนี่นะฮะก็คือ Google One นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ฮะซ้ายมือนะฮะที่เป็น storage นะฮะ storage มันจะบอกเราว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ พื้นที่เราใช้ไปในอะไรบ้างเท่าไหร่นะอย่างของผมเนี่ยใช้ Google Drive ไป 26 กิกนะฮะGmail ไป5 GB นะฮะ Google Photo ไป 1.17 นะฮะแล้วก็ Family Storage คือยังไม่ได้แชร์ให้ใครนะฮะ ผมนี่เป็น plan แบบ100 GB นะฮะ100 GB แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้ออะไรนะฮะเป็นแบบ เวลาสมัคร Gmail แล้วเขาให้จะให้ฟรีเนี่ยทั้งหมด 15 GB นะฮะ15 GB เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดใช้ดีๆ มันก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดใช้ไม่ดีเนี่ย 7 วันเต็มนะฮะหลังจากนี้ผมบอกได้เลย 7 วันเต็มนะครับ คราวนี้ เราก็ไปดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ พื้นที่เราเนี่ยนะครับมันเสียไปกับอะไรบ้างนะฮะ เรามากดตรง get your space back นะฮะก็คือ เราจะพยายามไปลบข้อมูลทิ้งอะนะฮะจะไปลบอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะแบ่งแยกให้เราว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันจะแบ่งให้เราว่าเป็นอีเมลที่ลบไปแล้ว อีเมลที่เราลบไปแล้วเนี่ยมันจะยังไม่ได้ถูกลบทิ้งไปนะมันจะอยู่ในถังขยะ ซึ่งถ้าเกิดเราลบทิ้งตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาแค่ 16 เมกเอง 16 เมกนี่น้อยมากๆเลยฮะ 1,000 เมกะไบต์เนี่ยคือ1 จิกะไบต์นะฮะเพราะฉะนั้น 16 เมกะถ้าเกิดเป็นหน่วยเป็นเมกะไบต์พวกนี้นะฮะผมบอกเลยฮะกรอไปเลยฮะไม่ต้องไปดูมันเสียเวลานะครับพวกเป็นเมกเมกเนี่ยไม่ต้องไปดูมันเลย ผมจะดูไอ้พวกที่เป็น large items มากกว่า large item เนี่ยนะฮะตอนนี้ของผมเนี่ย29.4เมื่อเช้านี้ก่อนจะมาทำคลิปนี้นะฮะของผม ประมาณ ผมลบทิ้งไปประมาณ 20 กิกแล้วนะฮะก่อนจะมาทำคลิปนี้ แต่ว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์เลยมาทำคลิปแบ่งปันให้คนอื่นดูนะฮะ ของผมเนี่ยนะฮะฟรีไปได้เนี่ย20 กิกะไบต์20 กิกะไบต์ก็โดยที่มันไปอยู่ในไอ้ large video ที่อยู่ใน Google Photo นี่นะครับ อยู่ใน Google Photo ที่มัน backup ไปอัตโนมัติจากที่เราถ่ายวิดีโอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแค่สัปดาห์เดียวผมซัดไป 20 กิกะไบต์นะแค่วิดีโอนะเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะผมว่ากดฟรีพื้นที่ตรงนี้ไปเลยนะฮะฟรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แนะนำนะฮะก่อนที่เราจะลบอะไรทิ้งนะฮะให้เรากดรีวิวก่อนนะฮะคือดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะกดรีวิวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะว่าอันนี้ของเราเป็นอะไรบ้างนะฮะ ก็ไอ้พวกนี้เนี่ยคืออันที่ผมตั้งใจ เก็บเอาไว้นะเก็บไว้เป็น backup ของเราเองเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องการจะลบทิ้งนะอันนี้ผมตั้งใจ backup เอาไว้นะเป็น หลักสูตรออนไลน์ของผมนะสอนกีตาร์สอนเปียโนสอนถ่ายรูปสอนถ่ายวิดีโอแล้วพวกเนี้ย เผื่อฮาร์ดดิสก์ที่บ้านของเราเจ๊งนะฮะพร้อมกัน2ตัวเราก็ยังมีสำรองของเราไว้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้น26 GB อันนี้ผมก็จะไป ไม่ไปยุ่งกับมันนะเก็บไว้ตรงนี้ดีแล้วเพราะเราเอาไว้สำรองอันนี้คือเราตั้งใจสำรองแต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ large photos and videos ตรงนี้นี่นะครับมันเป็นไอ้สิ่งที่เวลาเราถ่ายจากมือถือ มันเป็นสิ่งที่เราถ่ายจากมือถือถ่ายวิดีโอจากมือถือแล้วมัน backup ขึ้นไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะฮะเพราะฉะนั้นของผมเคลียร์ไปนะฮะประมาณ24วิดีโอได้คืนมา20 GB นะฮะ ก็กดพรึบแล้วเราก็ดูอ๋อพวกนี้เราไปถ่ายทะเลถ่ายวิวนะฮะถ่ายเล่นๆนะฮะยังไม่ได้ตัดต่อด้วยซ้ำนะเราก็ลบทิ้งไปเลยแต่ว่าไอ้ตัวจริงๆของเราเนี่ยไฟล์จริงๆเรายังอยู่ในมือถืออยู่นะฮะเราสามารถที่จะก๊อปออกมาตัดต่อวิดีโอของเราให้มันสวยงามยังได้อยู่นะเพราะมันยังอยู่ในมือถือเรา มือถือเราเนี่ยพื้นที่เยอะ100 GB 128 GB นะเพราะฉะนั้นเต็มยากนะมือถือเราเต็มยากพอมือถือเราเต็มเนี่ยเราเซฟเข้าไปไว้ในฮาร์ดดิสก์นะฮะเซฟไว้ในฮาร์ดดิสก์ไอ้พวกนี้เนี่ยนะฮะ4 เทราไบต์นะใช้ยังไงก็ไม่เต็มนะเต็มยากนะแต่ของผมใช้เต็มนะผมมีตัวอย่างนี้ประมาณเป็น10ตัวนะฮะประมาณสักเยอะมากอะนะฮะถ้าเกิดคนธรรมดาใช้เนี่ยไม่เต็มนะยกเว้นถ่ายวิดีโอหนักมากแล้วถ่ายเป็นแบบ 4K นะฮะหรือถ่ายเป็นแบบ Full HD เนี่ยเยอะมากนะฮะแล้วก็ไม่เคยลบเลยนะ เต็มเหมือนกันนะแต่ว่าเต็มปั๊บเราก็ซื้อเพิ่มได้นะฮะ โอเค ก็กลับมาดูบนหน้าจอคอมนะฮะก็อันนี้ อีเมลที่มีไฟล์แนบขนาดใหญ่ อีเมลที่มีไฟล์แนบขนาดใหญ่ ซัดเข้าไป3 GB สำหรับผมเนี่ย3 GB เนี่ยถือว่าน้อยมากนะเพราะว่าของผมเป็นแผนแบบ100 GB แต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้ไปซื้อพื้นที่เพิ่มนะฮะ15 GB เนี่ยถ้าเกิดลบทิ้งไปได้3เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะเพราะฉะนั้นเรากดรีวิวนะกดเข้าไปแล้วก็ดูซิว่าเอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่จำเป็นใช่หรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆนะลบเลย นะเราก็เปิดขึ้นมากรอดูหน่อยหนึ่งส่วนมากอันนี้เนี่ยนะเป็นภาพที่ผมถ่ายแล้วก็ส่งให้ตัวเองทั้งนั้นเลยบางทีเราถ่ายปั๊บใช่ไหมฮะมันอยู่ใน คอมพิวเตอร์เราจะส่งไปมือถือเนี่ยฮะแล้วก็เอามาโยนใส่โยนใส่โยนใส่แล้วส่งอีเมลหาตัวเองนะฮะบางทีส่งทีก็เยอะเหมือนกันนะไฟล์เยอะเหมือนกันแล้วก็รวมๆกันทั้ง3 GB เนี่ยส่วนมากเป็นภาพที่เรามีอยู่แล้วทั้งนั้นมันไม่ได้ใช้ในการสำรองอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมจะทำให้ดูผมจะลบทิ้งหมดเลยเนี่ยผมเรียกว่าเปิดมารีวิวดูแล้วนะฮะเพราะไฟล์พวกนี้ส่วนมากผมส่งถึงตัวเองทั้งนั้นนะไฟล์ที่ผมส่งถึงตัวเองทั้งนั้นเลยนะตั้ง3 GB นี่ถือว่าเยอะมากนะฮะเยอะมากเพราะฉะนั้นนะเราก็เปิดขึ้นมาดูแล้วก็ เคลียร์เลย นะเปิดขึ้นมาดูแล้วก็เคลียร์ทิ้งเลยนะครับ ผมพึกเลยนะฮะกดเลือกทั้งหมดเลยนะฮะลงขยะเลย แต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดลบไอ้ของพวกนี้เนี่ยอย่าลืมเช็คดีๆนะฮะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วจริงๆนะฮะ เพราะว่าเขาจะเตือนออกมานะฮะเตือนว่า เข้าใจว่าพอลบทิ้งไปแล้วนะฮะเอาคืนจากขยะไม่ได้แล้วนะฮะลบทิ้งแล้วลบแล้วลบเลยนะฮะลบแล้วลบเลยนะฮะอันนี้เรามั่นใจเราก็ลบเลยนะครับโอเคก็ได้คืนมาละเพียบเลยนะฮะได้คืนมาเพียบเลยนะครับก็ อันนี้ก็ทำอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นพวกถ่ายวิดีโอเยอะนะได้คืนมา2กิก3กิกนี่ก็ใช้ได้อีกเป็นปีแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการทำบน หน้าจอคอมพิวเตอร์บน one นะฮะ one.google.com นะฮะผมจะลอง เคลียร์นี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น ของที่มันอยู่ในถังขยะนะฮะของที่เราโยนใส่ถังขยะนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดแล้วก็กด ขยะ แล้วก็มาดูฮะตอนนี้เนี่ยฮะผมก็เคลียร์มาได้นิดหน่อยนะฮะเคลียร์มาได้นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่า กำลังดีนะฮะแต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยไอ้ตรง Google Photos ของผมเนี่ยนะคงจะขึ้นเร็วมากเพราะว่า หลัง1มิถุนายนไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเอามาคำนวณหมดนะครับเอามาคำนวณหมดก็มีแผนว่าถ้าเกิดใช้ใกล้ๆเต็มปั๊บนะฮะก็อาจจะไปเสียตังค์ให้เขาอีกสัก10 เหรียญนะฮะ จากเดิมเนี่ยนะฮะ จากเดิมผมเสีย 19.99 ต่อปีนะฮะผมก็จะไปเอาเป็น 29.99 ต่อปีฮะก็ได้พื้นที่เป็น200 กิกะไบต์ก็หยวนๆนะฮะเพราะว่าเราก็ใช้บริการเขาเยอะนะฮะก็ให้เขามีรายได้มั่งนะครับก็ ตกเดือนนึงก็เท่าไหร่อ่ะ เดือนหนึ่งก็ ตก100อ่ะเดือนละ 2.99 คือเดือนละ100นะครับเดือนละ100 บาทนะครับก็เรียกว่าถูกเพราะสมัยก่อนเนี่ยไปเช่าพื้นที่จากบริษัท เกิดมาไม่เคยได้ยินนะฮะ เช่าพื้นที่เขาเนี่ยนะครับ100เมกะไบต์นะไม่ถึง1จิกะไบต์นะ100เมกะไบต์เนี่ยปีละ 3,000 นะฮะสมัยก่อนเนี่ยเช่าปีละ 3,000 นะฮะอันนี้ปีละ1,000 เดียวได้200จิกะไบต์เนี่ยถือว่าก็เรียกว่าเยอะมากๆนะฮะเยอะมากๆแล้วก็ของ Google เนี่ย ภาพถ่ายเราเขาดีมากนะโปรแกรมเขาดีมากนะฮะแล้วเราก็ใช้ Google Docs Google Sheet Google Slides นะฮะ Google Photo Google Map ใช้มันทุกอย่างเลยนะคุ้มนะฮะเรียกว่าใช้แล้วคุ้มนะครับโอเคก็ อันนี้เป็นการทำในหน้าจอคอมนะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้คอมนะก็ใช้มือถือนะเดี๋ยวผมจะไปโชว์วิธีการทำหน้าจอ เดี๋ยวผมจะไปโชว์วิธีการเคลียร์พื้นที่บนมือถือให้แล้วกันนะครับ
นี่นะครับผมก็มาโชว์ให้ดูบนมือถือนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ ไปโหลด แอปที่ชื่อว่า Google One ขึ้นมานะฮะใครไม่มีก็หาคำว่า One นะฮะ One ONE 1เนี่ยแล้วก็เลข1ตรงนี้เนี่ยนะครับ ของผมนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแต่ใครไม่ติดตั้งก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะพอติดตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมาปรากฏเป็นไอคอนเรานะครับเป็นไอคอนเป็นปุ่มเราเนี่ยนะฮะ ผมก็เปิดขึ้นมานะฮะ ก็ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เราใช้พอดีของผมนี่นะฮะ เป็นแบบ100 จิกะไบต์นะฮะก็เป็น plan ของเขานะ plan ต่ำสุดของเขา ถ้าเกิดเป็นใครเป็น Account Free ก็ 15 จิกะไบต์นะฮะตรงนี้นะครับ ก็มากดดูตรง storage ตรงนี้นะฮะ มันจะแบ่งเลยนะว่า Google Drive ใช้ไปเท่าไหร่ Gmail ใช้ไปเท่าไหร่ Google Photo ใช้ไปเท่าไหร่ ปกติแล้วมันจะค่อยๆขึ้น แต่ว่า ระยะสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะ สัปดาห์นี้นี่ขึ้นเร็วมากนะเพราะว่า Google Photo เนี่ยมันกำลังจะไม่ฟรีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรง option ที่มันเป็น High Quality กับ Original Quality เนี่ย บางทีมือไปโดนนิดเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น Original ทันทีเลยนะ <laughs> เพื่อที่จะให้เราเตรียมตัวนะครับ ผมเองก็แบบแป๊บเดียวนี่โอ้โห ขึ้นวันละ5 จิกะไบต์บางวันขึ้น 10 จิกะไบต์นะ แป๊บเดียวเต็ม เมื่อกี้นี้ผมเคลียร์ไปประมาณ 20 จิกะไบต์นะฮะ ก็มากดดูตรงนี้เนี่ยนะฮะ ตรง Google Photo เนี่ยจะไปเร็วมาก นะครับ เมื่อกี้ผมซัดไป 20 กว่า นะ20 30 เรามากดตรง Free Up Account Storage ตรงนี้ นี่นะฮะ เขาก็จะแบ่งแยกย่อยให้ว่าถ้าเกิดไป ลบอีเมลที่ลบแล้วเนี่ย จะได้พื้นที่คืนมาเท่าไหร่ 16 เมกะไบต์ ถ้าเกิดเป็นหน่วยเมกะไบต์นี่ไม่ต้องไปดูเลยนะฮะ ไม่มีผลอะไรเลยน้อยมากนะพวกเมกะไบต์นี่เสียเวลาดู นะฮะ100 เมก200 เมกนี่แทบจะไม่ต้องดูเลยนะฮะ เราจะดูอะไรที่มันเป็นจิกะไบต์นะฮะ ก็ส่วนมากจะมาดูตรง large items ตรงนี้นะครับ อีเมลที่มีไฟล์แนบเนี่ย ถ้าเกิดผมเคลียร์ไปก็จะได้คืนมา 3.1 จิกะไบต์แต่ก่อนอื่นจะต้องไปดูก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างสำคัญหรือเปล่านะฮะ บางอันสำคัญเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลบ ให้รีวิวก่อนนะครับ รีวิวก่อน อันนี้เป็นไฟล์ที่เราตั้งใจเก็บเอาไว้ในไฟล์พวกไฟล์วิดีโอนี่มันใหญ่อยู่แล้ว ไฟล์หนึ่งก็จิกะไบต์หนึ่งเราใส่ไว้ใน Google Drive ของเรา ส่วนอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นอันที่มันอัปโหลดขึ้นไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจภายในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ปกติตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันอัปโหลดเป็นแบบ High Quality เนี่ยผมจะไม่เสียพื้นที่ นะฮะมันให้ไม่อั้นนะฮะแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันโหลดขึ้นไปมันโอ้โหกินพื้นที่ไป หลายสิบจิกะไบต์ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยนะ แป๊บเดียวเต็มฮะถ้าเกิดใครไม่ได้เป็น สมาชิกของเขาเนี่ยนะฮะ ใช้แบบ Google Drive แบบฟรีเนี่ยนะฮะ15 จิกะไบต์นี่ แป๊บเดียวครับผมว่าไม่เกินอาทิตย์เดียวเต็มนะฮะพอเต็มปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นก็คืออีเมลรับไม่ได้นะฮะแล้วก็ Backup ภาพถ่าย backup วิดีโอ backup ต่างๆเนี่ยไม่ได้มันหยุดเลยนะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามให้เต็มเด็ดขาดนะฮะ ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะเมื่อกี้ผมก็กดเข้าไปเนี่ยได้คืนมาประมาณ20 จิกะไบต์เพราะว่าเป็นวิดีโอใหญ่ๆที่มัน อัปโหลดขึ้นไป backup ให้เรานะผมถ่ายวิดีโอเป็นแบบ 4K นะไฟล์ใหญ่มากนะปกติแล้วเนี่ยมันก็จะอัปโหลดไปเป็นแบบ Full HD ซึ่งไม่เปลืองพื้นที่แต่ว่า อย่างที่บอกในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย option มันเปลี่ยนจาก High Quality เป็น Original Quality เนี่ย อัตโนมัตินะเพราะผมไม่เคยเปลี่ยนอย่างนั้นนะฮะไปกดดูหลายทีผมเปลี่ยนกลับมาเป็น High หลายทีนะฮะสักพักมันเปลี่ยนกลับไป Original Quality หลายครั้ง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไปเร็วมากผมก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ของใครนี่ก็ไปลองเคลียร์ดูนะฮะพอเคลียร์เสร็จปั๊บนะฮะ มีหลายๆแบบนะฮะไปเคลียร์ดู สมมติได้พื้นที่กลับมา10 จิกะไบต์อะไรพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ใช้งานต่อได้นะครับคราวนี้เนี่ยนะฮะ ที่อยากจะให้ไปเซตก็คือตรง Google Photo ตรงนี้เนี่ยนะฮะ Google Photo นี่นะฮะ เรามาตรงหน้าเราเนี่ยเราไปจิ้มตรงหน้าเรา นะข้างบนนี้นะแล้วตรง Backup นี่นะครับ เรามาจิ้มตรงหน้าเรานี่นะฮะแล้วก็ตรง Photo Settings ตรงนี้นี่นะครับ ตรง Backup and Sync นี่นะฮะเราไปจิ้มดูว่าของเราเป็นยังไง นะฮะ ตรง Upload Size เนี่ยนะฮะที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เนี่ยธรรมดาเราจะตั้งอยู่ตรงนี้ตลอด ซึ่งตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยนะฮะ ธรรมดามันฟรีแต่ว่านี่จะฟรีถึงแค่1มิถุนา ก็คืออาทิตย์หน้านะฮะอาทิตย์หน้า1มิถุนา2021เท่านั้น photo ก็จะถูกบีบอัด เหลือ16ล้านพิกเซล นะวิดีโอก็จะถูกบีบขนาดเป็น High Def นะฮะ Full HD นะครับที่เราถ่ายมาเป็น 4K ก็เป็น Full HD แต่ว่า <laughs> อย่างที่บอกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเด้งกลับมาเป็นตรงนี้เพราะฉะนั้นแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียววันหนึ่งปาเข้าไป10 จิกะไบต์นะฮะเพราะฉะนั้น ของใครที่เต็มเร็วเนี่ยช่วงนี้ก็เข้ามาดูหน่อยแล้วกันมันก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นตรงนี้ เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยยัง backup ได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ option ที่เขาให้เรา เลือกอัปโหลดว่าจะอัปโหลดภาพถ่ายอัปโหลด วิดีโอนะครับเพื่อเป็นข้อมูลสำรองเก็บไว้เนี่ยนะฮะธรรมดามันจะอยู่ตรงนี้ Cell Data Usage ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ธรรมดาเนี่ยมันจะมี Backup ภาพถ่าย Backup วิดีโออะไรอยู่ตรงนี้นะเขาเอาออกไปแล้ว <laughs> จริงๆผมวางแผนไว้ว่า หลัง1มิถุนาเนี่ยผมจะไปติ๊กตรงที่เป็น ไม่ต้องอัปโหลดวิดีโอแล้วนะฮะให้มัน backup เฉพาะภาพถ่ายเรา จะได้พื้นที่จะได้ไม่เต็มเร็ว จะเอาวิดีโอออกแต่ว่ามันหายไปแล้วนะเขาเปลี่ยนปรับปรุงอัปเดตแอปนะฮะผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นว่าให้ limit การ backup เนี่ยฮะวันละ 30 เมกก็พอ ถ้าเกิดเป็นแบบ cellular นะฮะก็คือมือถือสัญญาณมือถือนะแต่พอกลับมาถึงบ้านปั๊บ <laughs> เป็น Wi-Fi ไอ้พวกวิดีโอเราที่เราถ่ายมานะ มันก็อัปโหลดขึ้นไปอยู่ดี ป้องกันไม่ได้นะไม่มี option นี้นะฮะ เวอร์ชันปัจจุบันนี้นะมิถุนา 2021 เนี่ยไม่มีตัวเลือกในการ ยกเว้นการอัปโหลดวิดีโอนะเพราะฉะนั้นวิดีโอถ่ายมาเนี่ย มันอัพหมด นะมีอัพกับไม่อัพเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเกิดเรา backup and sync เนี่ยนะมันอัพขึ้นไปหมดนะวิดีโอเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ามาที่ Google One เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะเรามาลบวิดีโอที่เราไม่ได้ตั้งใจอัพเนี่ยออก เพราะว่า ภาพถ่ายระดับ High Quality นี่ฮะเต็มยากนะฮะ แต่ว่าวิดีโอเนี่ยฮะ บอกเลยฮะแป๊บเดียวฮะเรียบร้อย แป๊บเดียวเต็มฮะ ไฟล์นึงสมมุติเราอัด 4K นะฮะ ไฟล์หนึ่งผมอัดสัก 1 นาทีนะโอ้ปาเข้าไป หลายร้อยเมกะไบต์นะฮะบางไฟล์นี่ล่อกันเป็นจิกะไบต์นะฮะเพราะฉะนั้นวิดีโอเนี่ยเป็นตัวทำให้เราเต็มเร็วมาก เพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยจากเดิมนะฮะที่ไม่ต้องมาใช้ แอป Google One เลยนะฮะก็ช่วงนี้หลังๆคงต้องมาใช้อยู่เรื่อยๆ มาเคลียร์วิดีโอออกนะฮะส่วนภาพถ่ายนี่ผม back หมดนะฮะ backup หมดทุกไฟล์ ไม่ต้องเลือกนะ เพราะมันไม่มีทางเต็มอยู่แล้วเต็มยากนะแต่วิดีโอเนี่ยแป๊บเดียวเรียบร้อยวิดีโอนะฮะ ผมจะเลือก backup เอาไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่บ้าน <laughs> เอาไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่บ้านเรานะ เพราะว่าพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ที่บ้านเราไม่จำกัดนะฮะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าไออันที่เป็น Cloud Google Cloud ของ Google Drive เนี่ย มันจะเต็มเร็วมากนะฮะเราจะทำให้เราไม่สามารถรับอีเมลได้
โอเคนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงได้ไอเดียแล้วก็เทคนิคในการเคลียร์พื้นที่ที่มันเกือบๆจะเต็มหรือเต็มไปแล้วนะฮะบน Google Drive นะฮะ Google Drive Google Doc Google Sheet Google อะไรอันเดียวกันนะฮะ Google Photo นี่ทุกอย่างรวมกันเป็นอันเดียวกันหมดนะครับ อยู่ใน Google One นะฮะก็สามารถทำได้จากบนหน้าจอคอมก็ได้ หรือบนมือถือก็ได้นะฮะเพราะว่าผมเชื่อฮะผ่านไปอาทิตย์เดียวนะฮะคนจะมาดูคลิปนี้กันเยอะมากเลยนะเพราะว่าพื้นที่เต็มกันหมดนะฮะมัน Google เขาอาจจะมีบั๊กหรือไม่บั๊กเราไม่รู้อะฮะมันแปลงจาก High Quality เป็น Original Quality นะฮะอาทิตย์เดียวเต็มฮะอาทิตย์เดียวเต็มแน่นอนนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ผู้สนใจทุกท่านนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยชมวิดีโอผมนะฮะก็ผมก็ทำ เป็นช่องนี้สอนเกี่ยวกับการใช้ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะการใช้โปรแกรมต่างๆแอปต่างๆนะบนคอมพิวเตอร์บนมือถือนะการใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆทั่วไปนะครับก็เวลามี trick เคล็ดลับอะไรนะฮะที่มันคิดว่ามีประโยชน์ก็จะเอามาแชร์กันนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ